เพราะฉะนั้นเมื่อรู้ถึงโทษของน้ำอัดลมแล้วถ้าเลี่ยงได้ก็ไม่ควรดื่มจะดีกว่านะครับ จะสังเกตได้ว่าตลอดการทดลองของเรามาร์คสามารถตอบถูกได้เกือบหมดทุกข้อครับแต่ว่าไม่สามารถอธิบายเหตุผลที่มาที่ไปของคำตอบได้เลย นี่มาร์คเราถูกมาสี่ห้าครั้งแล้วนะเรายังพอนึกออกไหมว่าทำไมมันน่าจะเป็นเบสไม่น่าเป็นกรดเนี่ย พอจะให้เหตุผลได้ไหมครับ
มะม่วง ไม่รู้
อะไรที่ทำให้มาร์คไม่สามารถเชื่อมโยงเข้ากับคำตอบได้และจะทำอย่างไรให้เด็กๆคิดเป็นเหตุเป็นผลมากขึ้นคุณหมอมีคำแนะนำครับ
คือมาร์คเนี่ยต้องบอกว่าเขาคาดคะเนเก่งนะ แต่ในขณะเดียวกันเองเนี่ยคาดคะเนไปแล้วแต่ไม่รู้เหตุผล คือไม่รู้ว่าเรียนรู้ว่าเอ๊ะมันมันทำไมมันถึงได้เป็นแบบนี้เนี่ยอันนี้จะเห็นนะว่าเด็กที่ชอบเล่นเกมอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยอาจจะได้ในเรื่องของการคาดคะเนมาก็จริงอ่ะแต่ก็จะไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงได้เป็นแบบนั้นการเรียนรู้อาจจะน้อยลงไป เพราะฉะนั้นถ้าจะให้ได้ประโยชน์จากการเล่นเกมจริงๆเนี่ยตัวตัวเกมเองเนี่ยเนื้อหาการเล่นเนี่ยต้องไม่ทำลายเด็ก แล้วก็จะต้องมีความเหมาะสมกับวัย ที่สำคัญก็คือต้องมีการเล่นที่เป็นวินัยด้วยไม่ใช่เล่นจนเสียศูนย์เล่นไม่เลิกเล่นจนทำให้ไม่ได้กินไม่ได้นอนนะทำนองเดียวกันจุดสุดท้ายซึ่งเป็นจุดสำคัญอย่างมากซึ่งผู้ใหญ่น่าจะเข้ามาเกี่ยวข้องได้ด้วยก็คือคุณพ่อคุณแม่ถ้าเด็กได้รับการสลับสรุปบทเรียนตรงนี้ไปด้วยเนี่ยมันจะไม่ได้เป็นการสื่อสารทางเดียวเด็กก็จะเรียนรู้ไปด้วยนอกจากการคาดคะเนว่าทำไมมันถึงได้เป็นแบบนั้น
เอาละครับหลังจากที่ได้ใช้แปลงดินทำการทดลองทางวิทยาศาสตร์อย่างง่ายๆกันไปแล้วทีนี้ก็ได้เวลาลงมือปลูกผักด้วยตัวเองแล้วครับ ก่อนจะปลูกก็ต้องมาเตรียมแปลงผักกันก่อนนะครับนี่แหละเป็นภารกิจที่พวกเรานะครับจะต้องมาพลิกฟื้นแปลงผักผืนดินนี้ ให้กลับมาสามารถปลูกผักเหมือนเดิมได้ซึ่งขั้นตอนนั้นถามป้าจุมเลยต้องทำยังไงบ้างครับ
ป้าจุ๋มครับทำยังไงบ้างครับ
ก็ต้องเตรียมดิน
อืม
นะคะแล้วก็ ใส่ปุ๋ยอินทรีย์ลงไป
เตรียมดินนี่ก็คือทำให้ดินมันร่วนซุยขึ้นใช่ไหมฮะ
ร่วน ค่ะใช่
อ่า
ป้าจุ๋มครับเขา ใช้ทำอะไรให้ดินร่วนซุย
ก็นี่ไง จอบอันนี้เขาเรียกจอบง่าม สำหรับพื้นดิน
อืม ครับ
จอบอันนี้ สำหรับปรับให้ดินละเอียด
อืมเคยเคยจับจอบมาก่อนไหม แล้วใช้เป็นไหม
เป็น
เดี๋ยวพี่จะให้พวกเราเนี่ยแหละเตรียมดินให้ร่วนซุยเตรียมให้พร้อมที่จะหว่านเมล็ดพันธุ์พืชลงไปเลยทีนี้โจทย์ของพวกเราก็คือว่าพี่จะให้พวกเราเนี่ยทำแปลงผักขนาดหนึ่งคูณสามเมตรเอาแบบเป๊ะๆเลยนะที่มีตัวช่วยให้ในบรรทัด หนึ่งอันแล้วก็มีเชือกฟางให้แล้วนอกนั้นพวกเราก็หาวิธีเอาว่าจะทำยังไงเพื่อที่จะวัดให้ได้หนึ่งคูณสามเมตรเข้าใจไหมครับอ่ะมอบอุปกรณ์เริ่มแรกก็วัดกันก่อนคิดกันเลยตกลงกันเลยจะวัดยังไง
ดูเหมือนว่าทั้งคู่จะดูงงๆไม่รู้ว่าจะใช้เชือกกับไม้บรรทัดที่ได้ไปทำอย่างไรครับ
หลังจากที่ปล่อยเวลาให้น้องๆคิดนะครับว่าจะวัดระยะแปลงผักยังไง ก็ยังเงียบกันอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็ไปแนะนำกระตุ้นสักนิดหนึ่งครับเผื่อจะดีขึ้นอ่ะเด็กๆไม้บรรทัดอันนึงเนี่ยมีกี่เซนติเมตร
สามสิบ
สามสิบเซนติเมตรใช่ไหมครับกี่เซนติเมตรเป็นหนึ่งเมตรครับตูน
สามสิบ
อ่ะเดี๋ยวพี่จะบอกให้หนึ่งเมตรมีหนึ่งร้อยเซนติเมตรถ้าสามเมตรจะต้องมีกี่เซนติเมตร
สามร้อย
ถูกต้องในเมื่อมีไม้บรรทัดหนึ่งด้ามและมีเชือกให้หนึ่งเส้นทำยังไงดีที่จะวัดแปลงผักนี้ให้ได้สามเมตรหรือว่าสามร้อยเซนติเมตรครับ
เมื่อได้คำแนะนำและทบทวนในสิ่งที่ทั้งคู่เคยรู้ในห้องเรียนทั้งมาร์คกับตูนก็คิดได้แล้วครับว่าจะวัดพื้นที่ให้ได้สามเมตรด้วยวิธีไหนแม้ว่าจะไม่ได้ใช้เชือกเป็นอุปกรณ์เสริมก็ตามครับ
ตูนเอาไม้เสียบไว้เพื่ออะไร
จำ
คือเป็นสัญลักษณ์ว่ากี่ช่วงไม้บรรทัดแล้วใช่ไหมครับอ่าแล้วตอนนี้ได้กี่ช่วงแล้ว
หก
หกช่วงไม้บรรทัดหนึ่งไม้บรรทัดมีกี่เซนติเมตร
สามสิบ
สามสิบเซนติเมตรหกช่วงไม้บรรทัด คิดเป็นกี่เซนติเมตร
ร้อยแปดสิบ
เออเหลืออีกกี่เซนติเมตรถึงจะครบสามร้อยเซนติเมตรครับ
ร้อยยี่สิบ
ถูกต้อง ร้อยยี่สิบเซนติเมตรคิดว่าอีกกี่ช่วงบรรทัดครับ
รู้แล้ว
เท่าไหร่
สี่สี่
จะสังเกตได้ว่าถามเรื่องการคำนวณตัวเลขทีไรคนที่ตอบมักจะเป็นตูนทุกครั้งผมจึงลองหันไปถามมาร์คเป็นการเฉพาะดูบ้างครับ
หนึ่งช่วงไม้บรรทัดเนี่ยมีกี่เซนติเมตร
สามสิบ
สามสิบเซนติเมตร เราต้องวัดกี่ช่วงไม้บรรทัดเพื่อให้ได้หนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตร
สี่
คิดยังไง ทำไมถึงเป็นสี่ช่วงไม้บรรทัดถึงได้หนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตรครับ
บวกเอา
คิดยังไง
บวกเอาบวก
เอาอะไรบวกกันเอาสามสิบบวกกันกี่ครั้ง บวกกันสี่ครั้งได้
โอ้ยร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบ
เออได้ร้อยยี่สิบ
ก็อย่างที่เห็นนั่นแหละครับว่าคำตอบของมาร์คมาจากการที่ตูนกระซิบบอกทุกครั้ง จะทำอย่างไรถึงจะเพิ่มทักษะด้านการคำนวณให้กับมาร์คหรือเด็กที่มีปัญหาเรื่องนี้คุณหมอมีคำตอบครับ
คือจริงๆเด็กผู้ชายเนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยที่เราจะพบบ่อยๆเลยก็คือเรื่องของการคิดเลขการคิดคำนวณทักษะในการเขียน จุดนี้มักจะเป็นจุดอ่อนเราคงต้องประเมินด้วยนะฮะว่าเวลาที่จะให้ความช่วยเหลือเนี่ยคงต้องประเมินตัวเด็กเองด้วยว่าเขามีปัญหาในเรื่องของทักษะในการคิดเลขคำนวณเลขรวมทั้งทักษะด้านด้านอื่นๆเขาเรียกว่าเหมือนคล้ายๆกับ แอล ดี อ่ะมีพวกนี้อยู่ด้วยหรือเปล่า พอเรารู้สิ่งต่างๆเหล่านี้แล้วเนี่ยกระบวนการช่วยเหลือก็จะตามมา สมสมมุติว่าถ้ามันไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของ แอล ดี เลยไม่ได้เกี่ยวข้องกับประเด็นที่ไหวพริบปฏิภาณหรือสติปัญญามีปัญหาเนี่ย ในแนวทางการให้ความช่วยเหลือเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ครูและผู้เลี้ยงดูเนี่ยก็สามารถทำได้ทั้งในห้องเรียนทั้งนอกห้องเรียนทั้งอาจจะได้จากเกมที่ มาร์กเองบางทีเล่นอยู่ด้วยเนี่ยเปลี่ยนแปลงเกมเสียคือแทนที่จะกลายเป็นเกมที่อาจจะไม่เหมาะสมก็กลายเป็นเกมการคิดเลขคำนวณ ก็ใส่เข้าไปได้ นอกห้องเรียนไม่ว่าจะขึ้นรถ ลงเรือหรือไปไหนก็ตามเนี่ยเวลาเราเห็นตัวเลขอะไรต่างๆเหล่านี้คุณพ่อคุณแม่ชวนในการที่จะคิดเลขและเล่นสนุกกับสิ่งต่างๆเหล่านี้ไปด้วยเนี่ยเด็กก็จะเกิดทักษะในการคิดคำนวณต่างๆเหล่านี้เก่งขึ้นนะครับ